คุณธีรยุทธ์คุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจแล้วก็คุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับ
อ่ะติดตามนะครับ ไฟที่สองของคู่นี้ครับเสกสรร เจ้าของเข็มขัดแชมเปี้ยนหกเส้นนะครับ นี่ดังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นยอดมวยของการกีฬาประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ นักมวยไทยยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ยืนหยัดเป็นดาวค้างฟ้าบนเวหามวยเมืองไทยมายาวนานหลายสิบปีนะครับสำหรับเสกสรรออกขวัญเมืองเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนแล้วครับนักชกชื่อดังในสังกัดของคุณสมหมายสกุลเมตตา ประธานกลุ่มพลังใหม่ครับวันนี้ ป้องกันแชมป์ให้ก้องไกลครับก้องไกลนั้นเป็นแชมป์มวยรอบอีซูซูแต่ว่ายังไม่มีเข็มขัด แชมป์สถาบันใดคาดเอวเลยครับมีเส้นเดียวครับแชมป์มวยรอบอีซูซูครับ
วันที่แล้วนี่ฮุกขวาหมัดเดียวนะครับพลิกล็อกเลยอ่ะ แล้วก็มวยรุ่นนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีทั้งศรีสวัสดิ์เทียมประสิทธิ์สามารถสอนแดงราวีเดชาชัยลือชัยบางยีขันรักเกียรติเกียรติบางยมสอนชัยมรยุทธ์ สมพงษ์เจริญเมืองสุพรชัยฉลามศักดิ์อดุลหรือแม้กระทั่งวิชาญสอพินิจศักดิ์นะครับ
เอาละครับกลางเวทีครับกรรมการผู้ชี้ขาด โรจนวัฒน์สมศรีนะครับ อย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าใครจะน็อกใครเนี่ยครับเตะขาเจาะยางมาแล้วครับก้องไกล ดีกรีแชมป์มวยรอบอีซูซูนะครับ ใครที่ติดตามรายการศึกเจ้ามวยไทยน่าจะยังผลงานของก้องไกลน่าจะอยู่ในความทรงจำนะครับซ้ายกับขวาครับรุ่นพี่รุ่นน้องครับขึ้นลูกใหม่ครับขึ้นลูกเก่า เอาละครับ ก้องไกลได้เฮียปิงเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าสมศักดิ์แซ่อึ้งนะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างดีมาตลอดนะครับ
อ้าว มาดูซ้ายนะครับ มวยซ้ายนี่ชกยากมากเลยเออนี่ เหมือนกับโรเบิร์ตกันนรสิงห์นี่ในอดีตเหมือนกันนะอ้าวขวาถือว่ากระดูกชั่วโมงนี่อยู่กระแดงเห็นเห็นชัดๆแต่ว่าไอ้ชัดไม่ชัดนี่เดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยวห้ายกไม่รู้ว่ายกไหนเหมือนกัน เป็นการป้องกันแชมป์โอ้อย่านะเป๋เป๋อย่านะอย่าโดนนะก้องไกลนี่คราวที่แล้วนี่พลิกยกสี่ฮุกขวาหมัดเดียวไม่เหลียวแล้วเอาซ้ายไปของก้องไกล
นั่นแหละครับซ้ายหนักซ้ายแรงครับแข้งขวามา โอ้โหวันนี้พี่กบควรกรดนะครับ โปรโมเตอร์คนดังแล้วก็ผู้บริหารสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ครับ ตีตั๋วเครื่องบินมาเลยครับมาให้กำลังใจก้องไกลครับ นักชกในสังกัดมาแล้วครับ สองพี่น้องครับกบควรกดแกะควรกด สารวัตรแกะนะครับ เอาละครับ
อ้าว มาดูซ้ายนะครับซ้ายโอ้โหเตะ โอ้โหเตะซ้ายลูกนี้ไม่ไม่เหมือนกับฉลามศักดิ์ห้องมายนในอดีตเอ้ามาโอ้เป๋เป๋แล้วโดนเต็มหน้าเลยนะครับยังไม่โดนคางประมาทไม่ได้เลยนะครับนิดเดียวแล้วเด็กไม่กลัวด้วยอายุยี่สิบสองนะครับก้องไกล
ก่อนชมยกนี้นะครับหมวดชนะศักดิ์อ่อนกรำผลนะครับ เชิญเพื่อนตำรวจรุ่นสิบสามนครปฐมพบปะสังสรรค์นะครับที่ต้นน้ำเพชร รีสอร์ทแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับในวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปบนเวทีตามต่ออาจารย์
โอ้โอ้ยซ้ายซ้ายโอ้ยขาแล้ว นี่นะครับโปรโมเตอร์คุณสมจิตแว่นแก้วเนี่ยอัธยาศัยน่ารักตลอดอยู่ที่นี่ด้วยนะ เอาโอ้มาโอ้โหแกเลือกเลยนะครับก้องไกลแต่ว่าใจพี่ไม่เหมือนใจน้องนะทำได้ทำไปแต่ว่าอย่าโดนอย่าโดนเหมือนกันนะอย่าโดนนะก้องไกล ทำได้ทำไปเตะไปเตะเหอะโอ้โหเตะแรงมากเลยแขนแมนโอ้โหขาแข้งโอ้โหกันเลือกเตะเลยนะครับ
โอ้โหแตกแล้วด้วยครับเสกสรรเนี่ยแหละครับโอ้โหมีตำหนิเลยครับ โดนคมศอกโดนแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายแน่นๆเลยครับ แข้งซ้ายแน่นๆของก้องไกลครับแข้งซ้ายสวยๆดูนะครับ น้องไม่กลัวพี่เลยครับวันนี้ เอาละครับแต่ว่าเสกสรรนั้นหัวใจเกินล้านครับหมัดขวามา รายนี้ไม่มียอมใครง่ายๆนะครับที่มาของฉายาคนไม่ยอมคนอาจารย์
นะ ลุยเลยโดนเยอะโดนเยอะเป็นกระท้อนต้องโดนทุบก่อนนะโอ้หมัดไปแล้ว เป็นกระท้อนต้องโดนทุบก่อน ทุบถึงหวานวันนี้แอนตาซินก็เหมือนกันเอา หมัดไป เอาโอ้โหเตะ โอ้โหเตะเหมือนวิชิตลูกบาบาสร้อยเลยโรเบิร์ตแกนนรสิงห์อย่างนี้นี่ซ้ายโอ้ เตะเป็นโดนว่างั้นเถอะแต่ว่าแต่ว่าต้องดูใจของก้องไกลด้วยนะครับ
อืม นั่นแหละครับดักด้วยแข้งซ้ายเดินเข้าไปต้องลงทุนฝ่าดงแข้งซ้ายแล้วครับเสกสรรเนี่ยครับแข้งซ้ายศอกซ้ายหมัดซ้ายครับเลือกเลยครับ ก้องไกลเนี่ยครับอ่าแต่ว่าเสกสรรดูนะครับนั่นแหละครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินเลยครับศอกซ้ายมาอีกครับระยะประชิดต้องบอกว่าอันตรายทุกช็อตเลยครับ
โอ้โหโดนดูดิโดนเยอะเลยเอาโดนอีกแล้วแต่ว่าต้องดูว่าใจน้องทานใจพี่ไหวหรือเปล่าเอาเตะโอ้โหเตะเข้าด้วยนะครับเขาเอาอย่าตกใจนะอย่าตกใจนะก้องไกลนี่แหละครับมันพยาค่าศึกเจ้ามวยไทยต้องมันอย่างนี้เอา นี่นี่นี่เอาหมัดไปแล้วอย่านะอย่าถอดนะอย่าถอดนะเอาซ้ายโอ้โหเตะเข้าเตะเข้า
เนี่ยครับหมัดหมัดซ้ายครับเสกสรรนั่นแหละครับถึงตัวตลอดครับโอ้ยศอกขวามาใส่เข้าไปใส่เข้าไปศอกขวา อ่าเนี่ยครับ ไม่ดูไม่ได้ครับศึกเจ้ามวยไทยไม่ดูไม่ได้ครับ ทุกเที่ยงวันเสาร์แล้วครับ
เอา เอาใครเป็นโรคหัวใจอย่าดูต้องปิดก่อนปิดก่อนเป็นโรคหัวใจห้าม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 เอาฮุกซ้ายไม่รู้โอ้โหทำเยอะทำเยอะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าใจน้องกับใจพี่นี่คราวที่แล้วน้องยกสี่เอาลุย เสกสรรคนไม่ยอมพ้นคนไม่ยอมพ้น ไฟยางกันไปโอ้โหแกสู้ระเบิดเถิดเทิง
โอ้โหปักหลักเลยครับนั่นแหละครับใครดีใครอยู่นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าหัวใจเต้นแรงแล้วครับ หัวใจนี่เต้นแรงครับ ตื่นเต้นเลยครับโอ้โห
ซูเปอร์ไลท์เวทร้อยสี่สิบโอ้โหกระเตะอุทัยทัพภาษานะครับชมรายการนี้อยู่ต้องขอบคุณด้วยเลยทีเดียวชอบรายการในศึกจับโอ้โหกระเตะเข้าด้วยนะแต่ว่าใจน้องใจน้องเอาทำได้ทำไป คนไม่ยอมคนคนไม่ยอมคนเอาเอาเอาปังเข้าไปอีกแล้ว
เอาละครับตามต่อครับ นั่นแหละครับ ซ้ายกับขวาครับเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับเอาละครับแม่เนี่ยครับดันออกไปแล้วก็หมัดหนึ่งสองครับตั้งการ์ดสูงๆเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับการ์ดอย่าตกเลยครับอาจารย์
โอ้โหดูดิ แม่กันเลือกเลยอ่ะ จะเตะเหมือนฉลามศักดิ์คล่องผจญเลยสมัยในอดีตนี่ ต่อยกับอภิเดชเอ้าโอ้ยลำตัวโอ้ยแม่ลูกนี้แก้กันได้นะครับเตะขาหน้านี่ขมำก่อนเลยทีเดียว
นั่นแหละครับละเลงเลือดเลยครับ ใบหน้าของเสกสรรนั้นเต็มไปด้วยเลือดแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยครับหมัดขวามาแล้วครับต่อยขวาเดินเข้าไปใส่เข้าไป โอ้โห แม่ครับศอกซ้ายครับก้องไกลตั้งแขนเอาไว้ ต่อยหมัดตัดลำตัวคืนด้วยเนี่ยครับต่อยต่อยท้องต่อยหน้าครับ หาเป้าไปเรื่อยเลยครับต่อยลำตัวอุ้ยแต่ก้องไกลก็บวกสู้เหมือนกัน
โอ้โหอย่านะอย่าท้องแข็งนะอย่าท้องแข็งเอาแม่อาวุธแกเยอะจริงๆนะเนี่ยก้องไกลเนี่ยแกต่อยนี่เนี่ยแกเลือกเลือกไปเรื่อยแต่ว่าท่าทรหดต้องยอมท่าทรหดยังไงต้องดูท่าทรหดอยู่ด้วยนะเอาตอนเนี้ยเตะได้เยอะจริงเอาอย่าหมดอย่าหมดให้เห็นนะอย่าหมดให้เห็นนะ อย่ายุบนะนี่แกก็ ไถไปเรื่อยนะครับถูไถไปเรื่อยเอาหมดแล้วเอาศอกมาอีกโอ้โหทุกลูกจริงๆก้องไกล แม่เป็นมวยที่มวยหนุ่มนะครับยี่สิบสองกับสามสิบเอ็ดเอา ต่อยเยอะต่อยเยอะ
โอ้โหเนี่ยครับ หุกขวาครับก้องไกลแล้วหาที่โล่งๆยืนเลยครับ เนี่ยครับคืนด้วยซ้ายครับเสกสรรดูนะครับ แหมแกเดินไม่หยุดเลยครับหมัดขวามา โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับแม่เจ้าใส่เข้าไป เอาละครับเสกสรรหมัดขวาครับแข้งขวาครับหมัดซ้ายครับมา
เอา
แข้งขวามา
อย่าเมื่อยอย่าเมื่อยนะอย่าเมื่อยนะ อย่าเมื่อยนะก้องไกลอย่าเมื่อยนะเอา รุ่นพี่รุ่นพี่โดนเยอะแล้วโดนเยอะแล้ว ประเภทรถถังเลยทีเดียวลุลุยนี่ลุยเอาอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะก้องไกลอย่าหยุดนะอย่าท้องแข็งอย่าท้องแข็งนะอย่าท้องแข็งนะต้องพิสูจน์ใจแล้วนะครับวันนี้พิสูจน์ใจแล้วเอาแหมไม่ได้
นั่นแหละครับเอาละครับเสกสรรเดินต่อครับ ช่วงท้ายๆปลายยกสามครึ่งทางครับ โอ้โห สุดๆเลยครับสุดจริงสุดติงนะครับสุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับมาเสกสรรเดินต่อแข้งขวาใส่เข้าไปแข้งขวามาเบิกร่องนำทางเข้าไปก่อนครับแข้งขวามา โอ้โหดูครับ มา
โอ้โหดูดิ ไม่มีหยุดไม่มีหยุดปลายหมดยกกันแชมป์น้ำเงินก้องไกล โอ้โหแกทำเยอะ ทำมาตลอดนะครับจัดจ้านจริงๆก้องไกลแต่ว่าหัวใจน้องกับหัวใจพี่เนี่ยต้องพิสูจน์กันวันนี้ด้วยนะคราวที่แล้วนี่ยกสี่นะครับโดนฮุกขวาวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นอีก
นั่นแหละครับเอาละครับ มาอีกแล้วครับต้องบอกว่ายังเป็นยกที่อันตรายของก้องไกลเลยครับ นั่นแหละครับยกสามยกสี่ครับ แม่คนอื่นเขาน็อกกันยกหนึ่งยกสองแต่ว่าก้องไกลในสามกับสี่นะครับ โอ้โหวงในขวางหน้าตั้งกำแพงหน้าไว้ครับ มากลางเวทีครับแง่ออกมาโรจนวัฒน์สมศรีครับ
เอาโดนชนต่อชนต่อคนไม่ยอมคนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมืองเอา ก้องไกลเอนนี่มวยไทยเอ้ามาแล้วเอาเสียไปแหม วันนี้วันนี้แม่ก็มีลูกขวางมีลูกศอกตลอดนะครับ แต่นี่รับจากอันตรสินด้วยเลยทีเดียวเอา ลุย ต้องลุยอย่างเดียวนะครับเสกสรร
นั่นแหละครับ เดินต่อครับเดินต่อไม่รอแล้วครับทางด้านของเสกสรรครับ เอาละครับก่อนในใช้แขนขวาล็อกลงมาเข่าซ้ายยัดขึ้นไปเข่าซ้ายยัดขึ้นไป อ่าก้องไกลพยายามที่จะไล่แขนแล้วครับไล่แขนขวางหน้าครับ น่าสนใจแล้วครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตครับ โอ้โห สดแล้วครับ แข้งขวาคืนด้วยขวาเหมือนกันแล้วกันเนี่ยครับซ้ายครับ โอ้โห ต้องฝ่าดงแข้งดงหมัดดงศอกเข้าไปครับเสกสรร
โอ้โหวันนี้ก็ ใจเย็นอย่าลืมอย่าลืมมวยห้ายกมวยไทยห้ายกมวยไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องห้ายกเอา ลุย ดับเครื่องชนอย่างเดียว เรื่องเจ็บนี่เจ็บมาเยอะแล้วห่างไกลความห่างไกลความเจ็บแล้วนะครับเสกสรรเอาหมุนแม่กำฐานต้องลงเอาซ้ายอีกทีหนึ่งก้องไกล แม่วันนี้โอ้โหทำไมเนี่ยแข้งยาวเหลือเกินเอา แต่รู้จักชกด้วยนะครับแต่เล็ม วันนี้นี่ทีมมาเยอะเลยทีเดียวก้องไกลโอ้แกขวางดีเหลือเกินนะครับ
อืมนั่นแหละครับมากลางเวทีมาอีกครั้งหนึ่งเสกสรรนั้นเจ็บจนชาเจ็บจนชินแล้วครับ มาแล้วครับ ถึงตัวก็ไกลดันออกไปหมัดซ้ายครับ ขวางหน้าเนี่ยครับหมัดขวามาอีกแล้วครับโอ้โห เปิดก๊อกไหนเนี่ยเสกสรรเปิดก๊อกไหนแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรกันจ๊ะอะไรเนี่ยอย่านะอย่าอย่าถอดให้เห็นนะ อย่าถอดให้เห็นนะอย่าถอดนะเอา อย่าเป็นรถหมูรถหมูเทกอาจารย์ไม่ได้นะครับอ้าว โอ้โห โดนล็อกตีไปสี่ห้าหกเข่าแล้ว อย่านะอย่ามองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงยังไม่ถึงยังไม่หมดยกอย่ามอง
โอ้โหเนี่ยครับอึกกระทึกคึกโครมอีกแล้วครับ บรรยากาศในช่วงท้ายๆปลายยกสี่เอาเอาใส่เข้าไปใส่ไป โอ้โห มา
เอา โอ้โหดูดินี่ความมันนี่เกินความมันไปแล้วหมดยกที่ถอดนะเอาซ้ายต้องเตะเตะตลอดเอาหมัดไป หัวใจหัวใจมาก่อน อย่าเป็นรถหมูเทกอาจารย์หน้าสนามมวยไม่ได้นะครับเอาเตะเตะเข้าไปเอาหมัดมา ในแล้วในแม่จะตีได้แค่ไหนนะครับรัดไปรัดมารัด เหน็บไปเหน็บไปกรรมการโรจนวัฒน์แยกก่อน
อืม นั่นแหละครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับประตูสวรรค์ยังไม่ปิดครับ นั่นแหละครับมาเสกสรรวงในรัดล่างตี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 อ่าแกดิ้นสุดฤทธิ์แล้วครับทางด้านของเสกสรรครับ อ่า
เอา ต้องเดินต่อตลอดนะครับ กงไกลเอานอกไว้ หมัดไป หมัดไปหมัดไปอีกเอาซ้าย อาศัยรูปร่างอาศัยรูปร่างกระดูกกระดูกแดง น้ำเงินได้สด เอาโอ้โหเสียบไปสองอ้อมหมัดไปไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าหมัดไปอีกแม่ยังไม่โดนจังๆนะครับกงไกลต้องการให้ดีนะต้องการให้ดีนะ
แกออกได้เรื่อยเลยครับเสกสรรครับมาที่ครับแต่ว่านั่นแหละครับไม่มีน้ำหนัก ยังไม่เข้าโฟกัสครับยังไม่เข้าจุดสำคัญเนี่ยครับหมัดซ้ายมาวงในรัดล่าง ก้องไกลตั้งแขนได้เข่าขวายัดเข้าไปเสกสรรได้จังหวะเนี่ยครับต่อยหมัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า โอ้โหติดบล็อกติดการเข้าไปเข้ามาแล้วครับ
แม่ไอ้ลูกเขี่ยขาหน้านี่ของก้องไกลใช้ได้เลยนะครับ เขี่ยให้ขมำก่อนน่ะ โอ้ยนี่ มวยอย่างนี้หาดูไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับโอ้โหซัดกันห้ายกนี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยที่นี่แหละ
อืมเนี่ยครับคู่มวยเงินแสนรายการเงินล้านนะครับ ผู้บริหารศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนำมาถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูฟรีครับแข้งซ้ายดูครับ ก้องไกลครับ อ่าพยายามจะดันออกไปเนี่ยครับ โอ้โหเสกสรร อ่าต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นยกกลางยกเลยครับเสมอต้นเสมอปลายครับ
แม่ในเรื่องหัวใจเนี่ยโหสุดๆเลยนะครับรุ่นพี่เนี่ย แต่ว่ารุ่นน้องก้องไกลวันนี้ มาในมาในมาดตั้งโต๊ะโอ้โหเตะอีกแล้ว เนี่ยแกก็รัวจริงนะครับแต่ว่าไอ้ลูกเขี่ยขาหน้านี่สังเกตให้ดีว่า ก้องไกลนี่แกมีลูกเขี่ยขาหน้าที่ให้เสกสรรขมำขมำไป อ้าวอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวใกล้จะหมดยกแล้วนะครับ อ้าวเดินต่อเดินต่อเอาซ้ายอีกแล้ว ไม่เลิกเตะไม่เลิกเตะนะครับขยับขยับ โอ้โห โชว์ฟอร์มเลยนะครับมองดูแล้วเนี่ยโอ้โหก้องไกลในนามของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะครับก้องไกลเอนนี่มวยไทยด้วยเสกสรรรุ่นพี่กระดูกชั่วโมงโอ้ย แต่ว่าชกได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับแตกด้วยทางด้านเหนือตาขวาหมดยกสุดท้ายนะครับ
อืมเนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับไม่มีในกฎกติกาครับแต่ว่าเนี่ยครับรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่ครับหลังจากที่ห้ำหั่นกันมาห้ายกเต็มครับสุดท้ายกลายเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ประธานสุคนธปฏิภาคและธนาชัยจำนงครับคะแนนเป็นยกนะครับ นี่ดูช็อตเด็ดภาพช้าครับไฮไลท์ ภาพรวมๆครับของทั้งคู่ครับ ทีมงานช่องสามประมวลมาให้ดูอีกครั้งครับเนี่ยครับหมัดขวาครับจังหวะบวกศอกแลกกัน โอ้โหต้องบอกว่าแตกยับครับวันนี้ทางด้านของเสกสรรครับแต่ว่าเนี่ยครับ หัวใจของเขานั้นใหญ่กว่าตัวเลยครับใหญ่กว่าตับครับ สู้เกินล้านครับโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหสุดๆเลยครับ เดี๋ยวไปบนเวทีนะครับ จะมีการประกาศคะแนนแล้วก็มอบรางวัลครับใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ มีรางวัลพิเศษมอบให้มีโล่เกียรติยศมอบให้ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับโดยเสกสรรอขวัญเมืองเป็นแชมเปี้ยนอยู่และผู้ท้าชิงก็คือก้องไกลรองสมัครอบจอุดรนะครับหรือว่าก้องไกลไอ้นี่มวยไทยครับ ต่อไปนี้เป็นคะแนน กรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ให้ฝ่ายแดงนะครับ เสกสรร สี่สิบแปดคะแนนให้ก้องไกลสี่สิบเก้าคะแนน กรรมการ ธนาชัยจำนงให้ฝ่ายแดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับ และประธานสุคนธปฏิภาคให้แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้าก็เป็นอันว่าก้องไกลรองสมัครอบจหรือว่าไอ้นี่มวยไทยนะครับได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ และจะได้รับเงินรางวัลพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับ โอกาสนี้ เรียนเชิญคุณผจญอุลปาธรครับประธานบริษัทบอสบ็อกซิ่งเวิลด์จำกัดได้ ให้เกียรติคาดเข็มขัดครับเป็นเกียรติประวัติกับแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ และเรียนเชิญคุณนครินทร์วรังคณากุลผู้จัดการร้านเกษตรไทยสุรินทร์อึ้งจิ้นไทยนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์มอบเงินรางวัลนะครับมอบเงินรางวัล